大家好。 <laughs> ฮะ 等一下ต้องตึงๆหน่อย อันนี้เป็น คงมิงเติ้งด้วยมา เทศกาลโคมไฟของ <laughs> ร่มโพเราแล้วนะ มันต้องตึงๆอ่ะต้องตึงๆเคยอีมาเคยอีมา มันเนี่ยถ้ามันไม่ตึงมันก็จะอย่างนั้นอ่ะต้อง รอให้มันตึงๆก่อนนะ รอให้มันตึงๆก่อนแล้วค่อยปล่อยเดี๋ยวไม่งั้นไม่ตกใส่แรงหลังคากุฏิพระแล้วเรียบร้อย <laughs> อันนี้ เนี่ยดูบนท้องฟ้าเลยฮะท้องฟ้าเลยฮะเอ้ย ปล่อยตัวปล่อยเองพงชุไหลพงชุไหล อันนี้สองคนสองคน
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาที่
โอ้ขึ้นไปแล้วอันนี้โอ้อาจารย์ใหญ่เราครับอาจารย์ใหญ่เราโอ้โหครับ control เอง <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นตรงนู้น อาจารย์ยอดปล่อยเป็นนะ ดึงตึงยังตึงยังเอาตึงๆนะตึงๆนะอย่าไม่ตกหลัง <laughs> แต่ราคาบ้านเพื่อนนะ เอาตึงๆตึงๆเคยอีมา ไอ้หนูตึงๆนะลูกปล่อยเป็นปะเนี่ย
อันนี้ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วไป เอาไปอบก่อนลูกอบก่อนอบก่อนอบก่อน อบก่อนอบก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันตกใส่หลังคาบ้านเขา โอเคโอเค เอาให้ตึงๆนะเอาให้ตึงๆแล้วค่อยปล่อย เอาให้ตึงๆแล้วค่อยปล่อยให้มันตึงๆก่อน เอาตึงๆนะตึงๆนะอันนี้เอาลงอบข้างล่างก่อนให้มันอบข้างล่างอันนี้อากาศมันออก อบข้างล่างอบให้อบข้างล่างเลยอบข้างล่างมันตึงมือ อย่าให้ลมมันออกอบข้างล่างก่อน เนี่ยอบติดดินเลยใช่ให้มันติดดินอย่างนี้ใช่พอมันตึงได้ที่นะ มันตึงได้ที่มันจะดึงมือเราเอง เนี่ยอบข้างล่างอบต่ำๆโอเค โอเค ไปหลายลูกแล้วครับไปหลายลูกแล้ว อะไรอาจารย์ โอ้กล้องของอาจารย์ชัดมากเลยอ่ะเฮ้ยสวยงามมากนี่เป็นไงเป็นไง โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้เที่ยวเลี่ยง เที่ยวเลี่ยง อาจารย์มหาเทศหน่อยอาจารย์มหาเทศหน่อยเทศหน่อย นี่สวยจวนสวยสวย โอ้โหอาจารย์แบบ มืออาชีพเลยอ่ะ โอ้โหนี่อาจารย์หมออาจารย์หมออาจารย์หมอถ่ายมานะแบบมืออาชีพเลย โอ้ ไปแล้วขึ้นไปแล้ว เอาตึงๆนะตึงๆนะ โอ้เอาขึ้นยาวขึ้นยาวเอาขึ้นไปแล้วตาหงกับดรเอ โอ้เป็นไงครับลูกนี้ของตาหงกับดรเอครับ <laughs> สว่างชวนชวนชัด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 สว่าง <laughs> อ๋อลูกนี้ของใครนะโอ้ย เอาเด็กๆเอาตึงๆนะตึงๆนะ ตึงๆ อ่ะ เฮือง เอาลงข้างล่างก่อน เอาลงข้างล่างก่อนเอามาอบข้างล่างก่อน เอามาอบข้างล่างให้ควันเอามาอบควันข้างล่างก่อนลูก
ยังครับยังครับ
เดี๋ยวยังกูเคยยัง อย่าเพิ่งอบข้างล่างก่อนดึงข้างล่างก่อน ไม่ดึงลงข้างล่างให้อบข้างล่างก่อน อบลงข้างล่างก่อน อบลงข้างล่างก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
พอ ใช่ ให้มันตึงๆให้มันตึงๆโอเคดึงขึ้นทีนี้เอาดึงขึ้นโอเค จุดตัวนี้จุดตัวนี้เอาเฮืองจุดตัวนี้ได้แล้ว ใช่ มันต้องอบเอาควันเยอะๆก่อน นะ
เดี๋ยว
ตึงยังตึงยัง
ได้แล้วปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยมือปล่อยมือลูก
หมุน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 
ปล่อยครับปล่อยครับ
โอเค นะมันต้องอบข้างล่างก่อนให้ตึงๆให้ควันเยอะๆโอเคโอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว